สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็คือ เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์นะคะ หมวยได้ไปซื้อหนังนะ หนังมาทำกระเป๋ามันเป็นสีดำนะคะ ไม่รู้ว่าเขามันเป็นหนังวัวค่ะ แต่ไม่รู้ว่าหนังอะไรนะ เป็นเศษหนังที่เขาตัดแล้วอะ เนาะ เพื่อที่จะมาทำกระเป๋าใบใหม่ อันนี้เป็นสีเทาค่ะ สีเทานะคะ2แผ่น แผ่นใหญ่อยู่นะคะ จะประมาณได้2ใบอะค่ะ ข้างหลังมันก็จะเป็นสีดำแต่ข้างหน้ามันจะเป็นสีเทาๆ หมวยก็ว่าจะทำสไตล์ อันนี้ก็เป็นอีกสีเดียวกันละค่ะนะคะ หมวยว่าจะทำเป็นสไตล์ของHermes Hermes อะไรนะ Hermes Birkin สีเทาๆคลาสสิกหน่อยนึง แล้วก็เมื่อเช้านี้ค่ะ ก็ ไปรษณีย์เขามาส่งของที่จุดรับนับของนะคะ มันเป็นกล่องอย่างนี้ค่ะ เนาะ มีโค้ดบาร์ สั่งมาตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วอะค่ะ เพิ่งได้วันจันทร์เนาะ มันเป็นของมาจากฝรั่งเศสค่ะ เป็นร้านขายอุปกรณ์เครื่องหนังค่ะ หมวยจะให้ดูนะคะว่าหมวยสั่งอะไรไปบ้าง นะ หมวยสั่งน้ำยาทำให้หนังแข็งนะคะ ใช้ตัวนี้ไปมันจะทำให้หนังแข็งขึ้นค่ะ แล้วก็ ที่หมวยสั่งไปอีกตัวหนึ่งนะ มันจะเป็นไอเนี่ยค่ะ ดินสอเขียนหนัง มันจะออกเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินออกเงินเงินหน่อยหนึ่งนะคะ มันจะลบได้ค่ะ อันนี้มันจะลบได้เนาะ อันนี้มันจะดีแล้วก็เป็นกระดาษทรายขัดค่ะ เป็นกระดาษทรายขัดนะคะ กระดาษทรายขัดขอบหนังนะคะ ทั้งหมดมี3อันค่ะ มี3อันเนาะ ก็ถือว่าดีค่ะ ร้านนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์เขาจะแถมอันนี้ให้อย่างหนึ่งค่ะ เป็นบล็อก ที่เราเสียบเข็มอะค่ะ เนาะ แล้วก็เวลาเราจบงานนะคะ เราจบงานหนังน่ะ ต้องทาขอบมันนะคะ หมวยที่สั่งซื้อสีมันไปสี ส้มค่ะ แล้วก็สีแดง หมวยกะว่าจะมาผสมกันค่ะ สีส้มสีแดงกะว่าจะมาผสมกันให้มันเป็นออกเป็นสีกระเป๋าที่หมวยสั่งไป แต่สีดำเนี่ย หมวยจะทาเป็นสีไอ้สีดำสีเทาหมวยจะทาเป็นสีอันนี้ก็ได้ หมวยสั่งไปอยู่มันมีอีกสีหนึ่งเป็นสีเนิร์ด สีเนิร์ดก็คือไม่มีสีอะค่ะ สีใสเนาะ ก็ ยังไง พามารีวิวดูก็ทยอยได้ยังเหลืออีกนะคะ ที่สั่งไปอ่ะยังเหลือสั่งมาจากประเทศจีนก็ยังไงก็คอยติดตามกันดูนะคะ ว่ากระเป๋าจะออกมาเป็นรูปทรงในแบบที่เราต้องการไหมหรือว่ามันจะเป็นแบบมั่วๆนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อันนี้เป็นตัวใหม่อ่ะที่เราไปซื้ออีกนะคะ เบอร์ S นะคะ สีชมพู สีชมพูออกบางๆมันทอนไฟนิดนึงแล้วก็มีสีเทานะคะ แบบเดียวกันเลยเป๊ะเลยกับสีดำนะ เบอร์ S นะคะ เบอร์ S หรือเบอร์ 36 38 นะคะ แล้วก็หมวยก็ได้รับสิ่งนี้ค่ะ ตอนกลับมาถึงบ้านจากไปรษณีย์เป็นของที่สั่งไปอีกตามเคยที่เราจะ มาส่ง เอ้ย ที่เราสั่งไปที่เราจะมาทำกระเป๋าอะค่ะ ดูสิคะ 20 ชิ้นเนาะ เป็นอะไหล่ทองนะคะ สวยมากเลยค่ะ จะกลับไปรีวิวให้เขานะคะ ก็ดีใจค่ะ จะได้เริ่มทำกระเป๋าแล้วเนาะ ค่ะเสื้อเนี่ยค่ะ จาก 22 ยูโรจุด99สองตัวก็ตีไปซะ40 กว่ายูโรเนาะ46 ยูโร มันลด 30% นะคะ เหลือ 32 ยูโรจุด18ยูโรนะคะ แต่ราคาจริงๆมันอะเป็น100กว่ายูโรนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อขนแกะ กับเสื้อไอ้แคชเมียร์มันจะทำให้อุ่นนะคะ ก็คือ ใส่ตัวเนี้ย ตัวเดียวแล้วก็เสื้อกันหนาวอยู่เลยค่ะ แม้ว่าหิมะจะตกนะคะ ก็ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ